บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นสดชื่นเลยค่ะที่บ้านสวน อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศาค่ะ แต่สายๆก็ สามสิบ กว่าอยู่เนาะ เช้าๆสดชื่น กลางวันร้อนหน่อยแต่ก็ไม่ร้อนมากเหมือนหน้าร้อนค่ะ ดอกไม้ก็ยังมีดอกให้ได้ชื่นชมอยู่นะ พวงครามค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะพาไปเดินดูต้นไม้เล็กน้อยเนาะ ตรงนู้นค่ะด้านหลังนู่น มีสารพัดต้นไม้เลยค่ะ ตรงนี้ป้าส้มสุมไว้ อะไรที่ต้องการให้อยู่ใกล้ๆคนป้าส้มก็ไว้ตรงนี้แหละค่ะ มุมน้ำตกของลุงขวัญนี่แหละ จะมีกองหิน วันนี้จะพามาดูนี่ เห็นไหมคะ ว่านหางจระเข้ยักษ์ พันยักษ์เลยค่ะ อันนี้เพื่อนบ้านให้มา เขาออกดอกตูมค่ะ สวยมากเลย คราวก่อนป้าส้มเห็นแต่ดอกบานค่ะ เพราะว่ามาถึงเขาก็บานแล้วเป็นสีส้มๆ นี่ดอกตูมเขาค่ะ เดี๋ยวคลิปดอกบานป้าส้มจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ จะได้เห็นว่าดอกเขาสีสวยงามมากเลยค่ะ ดอกของว่านหางจระเข้พันยักษ์นะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ เดี๋ยวป้าส้มแปะลิงก์คลิปดอกบานให้ดู ด้านหลังนู่นก็จะเป็นบุษบาพารวยค่ะ อันนี้ก็มาเหน็บเหน็บแซมแซมคนอื่นเข้าไว้ จุดนี้จะแดดน้อยเขาก็จะออกดอกนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นกลางลานตรงนู้นของป้าส้มออกดอกดกมากมาเก็บมันเบอรี่ฝากลูกชายค่ะ ลูกชายไม่ได้มาด้วยแต่เขาชอบกิน แม่บอกแม่จะเก็บไปฝากค่ะ ลูกใหญ่ใช้ได้เลยเนาะ แต่ที่ดำๆก็ยังไม่เยอะค่ะ ไปดูต้นอื่นอีกที ถั่วมะแฮค่ะ บางทีก็เรียกถั่วแฮ บางคนก็เรียกมะแฮ นี่ ป้าส้มปลูกไว้เป็นพืชบำรุงดินเนาะ เพราะที่บ้านนี้ไม่มีใครกิน ถ้ามีเยอะๆก็เก็บไปฝากเพื่อนบ้าง ฝากแม่บ้านที่ทำงานบ้าง นี่ค่ะ ฝักเขาก็จะเป็นเหมือนฝักถั่วเล็กๆ กินก็อร่อยดีค่ะ รสชาติ เอ่อ ออกฝาดฝาด หวานหวานมันมันๆ กินกับส้มตำ กินกับน้ำพริก ต้นนี้จะยัง ออกลูกไม่ดกค่ะ ในสวนป้าส้มมีเยอะเลย เพราะว่านี่เป็นรุ่นสองที่เขาเกิดจากเมล็ดที่ร่วงหล่น เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแม่ถั่วมะแฮป้าส้มตัดไปเรียบร้อย ลุงขวัญตัดให้ มันบัง คลุมต้นไม้อื่นมิดเลยก็เลยอ่ะตัดก็ตัด แล้วก็มีต้นเล็กๆที่ร่วงเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะอย่างเงี้ย บางทีป้าส้มก็เก็บเมล็ดเขาไป ไปโรย เขาก็จะขึ้นที่ห่างๆหน่อย เป็นพืชบำรุงดินเนาะ พืชตระกูลถั่วเขาก็จะรากเขามีปมช่วยยึดไนโตรเจนในดิน ก็หวังว่าจะช่วยได้ ป้าส้มก็ปลูกไปเรื่อย ถั่วมะแฮมีฝักเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปฝากเพื่อน ฝากแม่บ้านที่ทำงาน เรามีเราก็แบ่งเพื่อนกิน มีเยอะก็แบ่งแม่บ้านด้วย นี่ค่ะ ฝักขนาดนี้กำลังพอดีกินเนาะ จับจับดูคือเม็ดยังไม่แข็ง กินทั้งฝักอย่างนี้ค่ะ ล้างๆแล้วก็ กินแกล้มน้ำพริก ปลาร้าสับ โอ้โห อร่อย นี่อีกอย่างค่ะ ที่กินกับน้ำพริกอร่อยเลย นี่ลุงขวัญแต่งกิ่งไว้ แตกยอดเยอะเลย มะตูมแขกค่ะ บางคนก็เรียกมะกอกซาอุ เดี๋ยวเก็บไปกิน ไปกินกับเพื่อนเนาะ เพราะลุงขวัญกินแบบนี้ไม่ค่อยเป็น ป้าส้มก็เก็บไปกินกับเพื่อนค่ะ นี่ โอ้ยอดเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม อื้อหือ อร่อยค่ะ หอมๆมันๆ ถั่วแปบออกลูกแล้วค่ะ เก็บไปกินกับน้ำพริกได้ ก็พอมีเนาะ ยังไม่ดกเท่าไหร่ ต้นพีนัทบัตเตอร์ ต้นนี้ใบเหลืองเลยนะคะ คราวที่แล้ว ป้าส้มใช้ต้นกล้วยเนี่ยค่ะ ต้นกล้วยสับแล้วก็ ราดด้วยน้ำหมักขี้วัว ก็ได้ผลดีเนาะ ผ่านไปสองสัปดาห์ เขาเขียวขึ้นมาเลยค่ะ ได้รับสารอาหารแล้ว บำรุงดีๆอีกหน่อยเขาก็จะได้ออกดอก ออกผลให้เราได้เก็บ เช้าๆก็บรรยากาศดีหน่อยมีเสียงนกเสียงกา แต่เช้านี้ มีเสียงรถ แมคโครทำงานที่สวนข้างๆเลย เสียงดังหน่อยค่ะ ป้าส้มก็จะพาชมบรรยากาศแค่นี้แหละเนาะ